สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ พกพา หรือที่เรียกว่าแท็บเล็ตนะครับ ตามโครงการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์พกพา ในหัวข้อแรกผมจะนำเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาแท็บเล็ตสำหรับครูก่อนนะครับ ตามรายละเอียดคุณลักษณะนะครับ ข้อที่ 1 ความต้องการของระบบนะครับ 1.1 หน่วยประมวลผลกลาง 1.1.1 นะครับ เป็นแบบ 2 แกนประมวลผลหรือ Dual Core ความเร็วสัญญาณนาฬิกา Clock Speed สูงสุดไม่ต่ำกว่า 1.5 กิกะเฮิรตซ์โดยพิจารณาจากคุณลักษณะของ CPU นะครับ 1.1.2 ระบบประมวลผลภาพ GPU แยกจาก แกนประมวลผลกลางนั่นคือ CPU กับ GPU ก็จะแยกกันนะครับ 1.2 นะครับ หน่วยความจำหลักไม่น้อยกว่า1 กิกะไบต์นั่นคือแรมนั่นเองนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ 1.1 หน่วยประมวลผลกลาง 1.1.1 แบบ 2 แกนประมวลผล Dual Core ความเร็วสัญญาณนาฬิกา Clock Speed สูงสุดไม่ต่ำกว่า 1.5 กิกะเฮิรตซ์โดยพิจารณาจากคุณลักษณะของ CPU นะครับ จากนั้นก็ให้เรา เลือกที่เมนูหลักนะครับคลิกไปที่เมนูหลักแล้วเข้าที่แอปพลิเคชันชื่อว่า CPU Identify จากนั้นโปรแกรมนะครับจะวิ่งในแนวนอนให้ท่านหันแท็บเล็ตในแนวตั้งนะครับ ตั้งขึ้นมานะครับ สังเกตดูที่ แท่งกราฟด้านบนนะครับ จะมีอยู่ 4 แท่งด้วยกัน แต่ทำงานได้ 2 แท่ง นั่นคือการประมวลผลแบบ Dual Core ครับ ก็คือแบบ ช่วยกัน 2 ตัวนะครับ แล้ว CPU ตาม Clock Speed นาฬิกาเราสามารถเช็คตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมครับ CPU Type เป็นแบบ Rockchip RT 3066 คูณ 2 นั่นคือเป็นแบบ Dual Core ครับ ความเร็วตาม Clock Speed นาฬิกาก็ 1.6 กิกะเฮิรตซ์คือสูงกว่า 1.5 นะครับ ต่อมาครับ 1.1.2 ระบบประมวลผลภาพ GPU แยกจากแกนประมวลผลกลาง นะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้ครับ CPU กับ GPU ก็จะแยกกันนะครับ CPU Type ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น Mali นะครับ 400 MP Quad Core GPU นะครับ หรืออยากจะดูมากกว่านี้ครับ ให้สวิปไปด้านซ้ายมือนะครับ 2 ครั้งนะครับ 1 2 ปุ๊บ ก็จะแสดงผลนะครับ อยู่ตรงนี้ครับGPU Mali นะครับ จะแยกกัน คือเป็นการ์ดจอแยกนั่นเองครับ 1.2 หน่วยความจำหลักไม่น้อยกว่า1 กิกะไบต์ คือแรมนั่นเองนะครับ ทีนี้ให้สวิปหน้าจอไปด้านขวามือ 2 ครั้งนะครับ กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ และสังเกตที่ตรงนี้ครับ บรรทัดสุดท้ายครับเห็นไหมฮะ RAM Memory Module 1 GB DDR ตัวนี้ก็เป็นการเช็คตาม รายละเอียดคุณลักษณะข้อที่ 1 นะครับ